บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม วันนี้ติดตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรนะคะสำหรับการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาแล้วสำหรับเกษตรกรกลุ่มนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารค่ะ และที่สำคัญนะคะ เกษตรกรกลุ่มที่ตกหล่นนะคะ ก็เตรียมความพร้อมรับเงินเยียวยาค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดีนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลุ่มผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ เป็นพี่น้องเกษตรกร กลุ่มผู้ปลูกมันสำปะหลังนี่แหละ ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปีการผลิต 2563/64 งวดที่ 12 นะคะ ล่าสุดมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาแล้ว แล้วก็ได้รับเงินไหมเดี๋ยวเรามาดูค่ะผู้ที่ได้รับการชดเชยนะคะ ก็คือเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ที่แจ้งปลูกกับกรมส่งเสริมการเกษตรหลังวันที่ 31 มีนาคม 2563 แล้วท่านก็ไปแจ้งเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 ส่วนราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเฉลี่ยในระยะเวลาในรอบนี้นะคะ งวดที่ 12 ก็คือ 2.52 บาทต่อกิโลกรัมค่ะในส่วนของการจ่ายเงินชดเชยในรอบนี้ไม่ได้จ่ายเงินชดเชย มาจากสาเหตุราคาเฉลี่ยสูงกว่า 2.50 บาทตามราคาที่ประกันไว้จึงไม่ได้รับเงินชดเชย แล้วก็การจ่ายชดเชยในงวดนี้ค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากประชาสัมพันธ์กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะและข่าวดีพี่น้องเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกมันสำปะหลัง ครม.ก็ได้เห็นชอบมาตรการโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปีการผลิต 2564/65 แล้วนะคะ ก็พร้อมกับมาตรการคู่ขนานในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังด้วยทั้งหมด 4 โครงการ ซึ่งนายจุรินทร์ก็ออกมากล่าวนะคะว่าในตอนนี้ราคามันสำปะหลังในตลาดน่ะยังคงได้รับราคาดีและพี่น้องเกษตรกรยังคงได้รับราคาขายอย่างต่อเนื่องที่มีราคาสูงขึ้นแต่อย่างไรก็ดีถือว่าเป็นข่าวดีที่ครม.อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 3 แล้วค่ะ แล้วก็อนุมัติในส่วนของเกษตรกรกลุ่มที่ตกหล่นนะคะกว่า 80,000 รายสำหรับปีการผลิต 2563/64 และรอการจ่ายเงินจากทางรัฐบาลธกส.โอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรเลยค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดี จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ